ดีทุกคน ผมกลับมาอีกแล้วสำหรับแมปความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุด ผมจะกลับมาแก้มือหลังจากที่5 วันที่แล้ว ผมไม่ได้แก้มือ วันนี้นี่แหละเป็นวันที่ แก้มือ เอ้ย มานี่ อุ้ย ไม่นะมันเผลอลากไป แล้วใครจะสน แม่ โอ้โดนด้วย โอ้ my โอ้ my god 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 Nothing nothing for nothing seven good America you nothing America you nothing กดสิ ดูสิ ดูสิดูสิว่าผมเจออะไร เอ้ยอย่ามาแย่งผมพี่คุณ อย่ามาแย่งผม สวัสดีครับผมเสียสมาร์ท ผมเสียสมาร์ท ช่วยผมด้วย เชียงชิงเต้าต้องชิง ต้องชิงเต้าต้องชิง ลืมไปท่านี้ ผมขอเปลี่ยนเอา เข้ากระจกไปแล้วเหรอ เขาน่าจะเอาโกโจออกไปแล้ว โรบัตนี่ เหมือนจำได้ว่าอันนี้เขาก็น่าจะมีโกโจนะ แต่กูที่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีไหม เพราะว่าตอนนั้นจำไม่ได้แล้ว มานี่ ตูม มานี่ มานี่ สวัสดีผมเด็กชาย วีระระบุ ตู้มัดบุกติ โย โดนหัวเน้นๆจังหวะนี้ เอาเรา เฮ้ยจะตายจะตายผมจะตาย ผมเกลียดสมาร์ทที่ภาพหน้าจอที่ปรับมาก ผมเกลียดสมาร์ทมากๆเลยครับ เกลียดสมาร์ทมากๆเลยครับ ผมเกลียดสมาร์ทมากๆเลยครับ ผมโคตรเกลียดสมาร์ทเลยครับ ผมยังเกลียดสมาร์ทมากๆ โคตรเกลียดสมาร์ท อุ้ย มาแล้ว โอ้ เอาละ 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 จ้ะ ซีบีดีบีดี ตอม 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 เย่ เย่ ตอม ตอม เย่ เย่ ซีบีดีบีดี ตอม ตอม เย่ เย่ ซีบีดีบีดี โคตรเย่ ปรับเปลี่ยนมุมกล้องซะหน่อย ให้เข้ากับหน้าจอ ผมจะมา PVP ครั้งสุดท้ายของ Blox Fruits ที่ผมไม่ได้ PVP มานานมาก ผมจะเป็นกำลังใจให้ตัวเอง โอ้ย ผมลืมเปิด บ๊ายบาย